เลขหนึ่งคือเอาเชิญ
พวกเราต้องคิดหาทางป้องกันน้ำ
สอง
แล้วพวกเราจะทำอย่างไรกันดี
สองนี่จะ character แบบไม่ค่อยรู้เรื่องพี่พาไปไหนก็ไปน้องน้องเล็กที่สุดจะเลยแล้วจะทำยังไงกันดี
แล้วเราจะทำอย่างไรกันดี
เอาเนี้ยฟันมาป่ะ
ครับ
เอาฟันมาป่ะเอาฟันปลอมมาป่ะฟันปลอมมาเอาไม่เอามาลองใส่ดูอ่ะอ่ามาเขียนไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาด้วยนะพรุ่งนี้เอามาด้วยนะลูกจะได้ไม่จะได้ฝึกพูดนะลูกนะอ่ะต่อสามนึกออกพวกเราต้องหาทางพวกเราต้องทำฝายชะลอน้ำ
พวกเราต้องช่วยกันทำฝายชะลอน้ำ
หนึ่งคิดได้เออใช่จริงๆด้วย
เออ ใช่จริงๆด้วย
แล้วเราจะทำยังไงอ่าแล้วเราแล้วเราจะเริ่มต้นกันยังไง
แล้วเราจะเริ่มต้นกันอย่างไร
เราต้องหาคนมาเพิ่มเพื่อจะได้ช่วยกัน
ถ้าอย่างนั้น
ฉันจะบอกผู้ใหญ่
ฉันจะไปบอกพวกผู้ใหญ่ให้เตรียมอุปกรณ์
สองยกมือเลยหนูจะไปบอกเพื่อนๆให้ไปช่วย
ฉันจะไปบอกเพื่อนๆของเราให้มาช่วย
เออ
งั้นฉันไปกับหนึ่ง
พวกเราแยกย้ายกัน
พวกเรา
เดี๋ยวก่อนพูดสิงั้นฉันไปกับหนึ่งพวกเราแยกย้ายกันเห็นไหมลูกว่าประโยคมันติดกันเขาก็วิ่งมาสองบรรทัดนะลูกงั้นฉันไปกับหนึ่งพวกเราแยกย้ายกัน
งั้นฉันไปกับหนึ่งพวกเราแยกย้ายกัน
พูดพร้อมกันตกลงสังเกตการพูดพร้อมเนี่ยสังเกตคำสุดท้ายของเขาแยกย้ายกันไปแยกย้ายกันคำว่ากันปุ๊บนับหนึ่งในใจก่อนแล้วก็ตกลงมีเทคนิคการพูดพร้อมนะลูกนะเอาใหม่เริ่มใหม่คิว
ตก ลง
action เริ่ม
พวกเราจะต้องคิดหาทางป้องกันน้ำ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
พวกเราต้องช่วยกันทำฝายชะลอน้ำ
เออ ใช่จริงๆด้วย แล้วเราจะเริ่มต้นเริ่มกัน
ยังไง
อย่างไร
เราต้องหาคนมาเพิ่มเพื่อจะได้ช่วยกัน
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปบอกพวกผู้ใหญ่ให้เตรียมอุปกรณ์ ฉันจะไปบอกเพื่อนๆของเราให้มาช่วยกัน
งั้นฉันไปกับหนึ่งพวกเราแยกย้ายกันไป
ตกลง
เออเวลาแยกไปปุ๊บทุกคนนับหนึ่งเลยพวกเราแยกย้ายกันไปหนึ่งในใจตกลงอ่ะไปนะทีที่